ចាប់នំ
អូអូ
អញតត់ចេញមកឲ្យសាប់សាប់លើអានេះដបអញកូនកាត់កូនហ្នឹងដបអញហើយសាប់ខ្លាំងឡើងដបអញកាត់កូនហ្នឹង
បាទ1 2 3
ผมตอนไหนขึ้นเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จุดแต่เฮียน้อยวันนี้อะไรแต่เฮียน้อยบักไ
ชอบไป
ใช่เฮียอะไรพวกนี้ มาไปเคยแต่เฮียนสวัสดีค่ะ แต่เฮียนเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้ ใจกันนะ
จับนม
โอ้ โอ้ โอ้
អូយកូននេះក្បាញ់ហើយ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just
ตายแล้ว ทำไม
ตายแล้วครับสักประกาศมาดูของเตย โอ้ย โดนหลอกแล้วกู
เตยใช่ไหม
ทำไม
ไอ้ลูกกระโปดดิ โดนกูหลอกกลับไปให้แม่มึงโอ้ย
ทำไมทำลายหัวใจผู้ชายแบบนี้
แบบนี้ แบบนี้
พอเลยพอ ฉันคำออสมาร์ทกับบึ้มบึ้มไป โอ้ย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  เฮีย ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งเล่นค่ะ
น่ารักจังเลยครับ
แหม ชมตัวเองดู
มีแฟนยังครับ
ฮะ
มีแฟนยังครับ
เดี๋ยวไม่มี
ไม่มี
จะเรียกทำไมเล่า
ชื่อฮะ เฮ้ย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 
พี่
อะไร
ทำกัน เธอชื่ออะไรเหรอครับ
สัตว์ จะบอกว่า
ไอ้สัตว์
ไม่ใช่
ด่าผมเหรอครับ
ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ
อะไรนะ
ชื่อนุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
ไม่ไม่น
แม่อยากได้เมียเชื่อมุมมิน
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも
ทำไมบอกภาษานี้วะเว้ยทำไมพูดภาษานี้อ่ะ
ไม่ได้ชักว่าวค่ะอ่ะว่าวใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ รู้นะว่านักซี่น่ะ ไหว
เธอตอนนี้อยู่ที่ไหนอะฮะ
อยู่ในห้อง
อยู่ที่ห้องไปได้ไหม ไปได้ไหม
ไปฮอป มึงอะ
มีมาฟังแล้วผมเครียด
เธออยู่กับใครบ้างขอดูหน่อย
ไหนล่ะ นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ๊
เจอะไรซุบซุบ
ก็บอกว่าอย่างบอสสั่น
อะไรนะ
เพื่อนบอกว่าอีหยังบอสว่างี้
พี่250 250โลครับ
ไม่มีอยู่300
250ครับ250
เออกวนว่า
150 150ไปเลยครับ
ใจเด้ มีกูบอกกับก้นกับเมียแน่เลย
นี่มันพูดมั่ว
ใช่ไหม
ใช่มันมั่วมั่ว
เอาพูดมั่วแต่สำเนียงคือเด
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないででも気持ち
เออ
ตายแล้วตายแล้ว
มาตายมาตาย
เพราะว่าคนเรียนเมษาก็ติดใจ
แต่คนเอกสารมันไม่จริงแต่จริง
เธอ
กดสปีดอยู่เลย
ชื่อมุมมินใช่ไหม
มุกมีหยังไม่ว่า
ชื่ออะไรนะเมื่อกี้อะปุ๊กปิ๊ก
เจอนุ่มเนม
ปุ๊กนมนิ่ม
ปุ๊บปุ๊บปิด
ปุ๊กปิ๊กอย่างนี้
เขาชื่อนมนิ่มปุ๊ก
รู้ไหมว่านุ่มนิ่มเนี้ย
ยอครับยอ
ว่าภาษาดีๆไหมอ่ะจิบอกอีสานจะได้ปะนี้
อยู่ห้องจักคนอะ
อ๋ออยู่ห้องประมาณสองคนสองคนกันได้
รับผมไปอยู่เดินนะก็
อยู่
ไปอยู่ด้วย
ไปหยุดไม่ได้ต้องไปอยู่อัน จะไม่หนุนไป
ตอนนี้ห้องน้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมกระตักน้ำออกสิ จะไปอยู่ยังไงล่ะงั้นนะ
น้ำตามไม่ได้ตามน้ำมันเยอะแยะไปเลย
ตายแล้วตายแล้ว
หนีก็บอกภาษาเขาอย่างนั้นแบบเฮ้ยแต่ก่อนทำคือนะแต่ว่าเสียงแหบอะเสียงไม่แหบละเออเอา
เดี๋ยวฉันไปชิมาลาปาตาเฮฮะ
สำเนียงเจ้าคือ
ลาตบะไทย
อาลาเป
ลาตเปเทนะ
เออา
ไทยาลาตพืดพืดพืดอาจจะลากปล่อย
โอ้ยภาษาเด้
อาจจะลากปล่อยวะ
เธอมีแฟนไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแล้วเนี่ยมี
ยัง
มีพ่อหมอ
มีผมเหรอ
ยังบ่มียังบ่มี